สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Smile Duck เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็ดพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเวที Miss World เวทีการประกวดนางงามระดับนานาชาติอีกหนึ่งเวทีที่ให้การยอมรับอย่างแพร่หลายนะครับ แล้วก็มีการจัดประกวดมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่ง Miss World นะครับมีการจัดประกวดมาตั้งแต่คริสตศักราช 1951 นะครับ ซึ่งยาวนานมาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ ก่อนไปชมการฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง The Smile Duck ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เป็ดจะลงในอนาคตข้างหน้าเนาะ การประกวด Miss World นะครับ เป็นการประกวดนางงามระดับนานาชาติ ซึ่งจัดตั้งครั้งแรกในประเทศสหราชอาณาจักร หรือประเทศอังกฤษ จัดตั้งโดยคุณแอริกตั้งแต่ปีคศ 1951 เป็นต้นมา ยาวมาจนถึงปี 2000 ปี 2000 เนี่ยคุณแอริกได้เสียชีวิตนะครับ และหลังจากคุณแอริกเสียชีวิตเนี่ยคุณโจเลียมอลลี่นะครับภรรยาคุณแอริกมอลลี่ก็ได้ขึ้นแท่นมาเป็นผู้จัดการมาเป็นผู้ดูแลขององค์กร Miss World แทนนะครับ แล้วก็สานต่อองค์กร Miss World มาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ คนล่าสุดที่ได้ดำรงตำแหน่ง Miss World คือโทนี่แอนสิงห์นะครับผมผู้เข้าประกวดจากจาเมกาซึ่งเป็นผู้เข้าประกวดคนที่ 4 จากจาเมกาที่ได้มงไป หมายความว่าจาเมกาได้ 4 มงแล้ว การประกวด Miss World นะครับเป็นการประกวดที่มีการถ่ายทอดสดออกไปมากทีเดียวนะฮะแล้วก็มีประเทศที่เข้าร่วมการประกวดมากที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ ในเวทีเปรียบเทียบเวทีคู่แข่งกันคือ Miss Universe เนี่ยมีผู้เข้าประกวดประมาณ 90 กว่าประเทศ แต่ Miss World นะครับมีผู้เข้าประกวดร่วมๆคือ 100 บวกทุกปีนะครับ ดังนั้นเราเปิดโลกมากสำหรับการดู Miss World นะครับว่าบางครั้งแล้วประเทศบางประเทศเนี่ยเราไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย แต่เขาก็โผล่มาประกวดที่เวที Miss World ทำให้เราเกิดความรู้ใหม่ๆว่ามีประเทศนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยทำนองนี้นะครับ ปัจจุบันนี้ Miss World นะครับผมมีนางงามที่ครองตำแหน่งทั้งหมดแล้วนะครับ 69 คนนะครับ ซึ่งคนล่าสุดอย่างที่เกริ่นไปคือคุณโทนี่แอนสิงห์นะครับผู้เข้าประกวดจากจาเมกาเนาะโทนี่แอนสิงห์นะครับได้รางวัลหรือได้มงกุฎไปในคืนวันที่ 14 ธันวาคม 2019 นะครับรูปแบบการจัดประกวด Miss World นะครับเป็นรูปแบบในการจัดประกวด การผ่านเข้ารอบโดยคณะกรรมการ และผ่านเข้ารอบโดย Challenge นะครับ สมัยก่อนนี้อาจจะเป็นลักษณะอื่น แต่ว่าหลังจากประมาณแบบช่วงปีหลังๆมาเนี่ยเขาจะทำ Challenge นะครับ ให้นางงามทำกิจกรรมต่างๆ ภายในกอง และก็คัดเอาผู้ชนะ Challenge ต่างๆ ในแขนงต่างๆนะครับ เพื่อเข้ารอบโดยอัตโนมัติ ซึ่ง Challenge ที่ว่านี้ก็คือประกอบด้วย รางวัลแรกคือ Miss Challenge นะครับ คือได้มาจากคนที่แสดงความสามารถพิเศษ โดดเด่นถูกใจกรรมการใน Miss World มากที่สุด รางวัลต่อมาคือ Miss World Beach Beauty นะครับ ซึ่งรางวัลนี้คือจะให้นางงามโชว์หุ่นตัวเองในชุดว่ายน้ำ และผู้ชนะ 1 คนเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบ Fast Track โดยอัตโนมัติ ถัดมาคือรางวัล Top Model ครับ รางวัล Top Model เนี่ยก็โชว์ศักยภาพการเป็นนางแบบของนางงาม ผู้ชนะรางวัลนี้ก็จะได้เข้ารอบ Fast Track อัตโนมัติเช่นเดียวกันครับ ถัดมาคือรางวัล Miss World Sports นะครับ คือการแข่งขันกีฬานะครับ Miss World เนี่ยกิจกรรมเขาจะเยอะมากๆนะครับ โดยให้นางงามแข่งขันกีฬาสี เอาง่ายๆคือเป็นสีเป็นสีนะครับ แล้วก็ผู้ชนะคือคนที่ชนะ challenge ทั้งหมดอ่ะ ก็จะได้เข้ารอบ Fast Track ทันทีโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกัน และรางวัลสุดท้ายคือ Beauty and the Purpose นะครับ นางงามที่อุทิศตนเพื่อสังคมนะครับ นางงามที่อุทิศตนเพื่อสังคมก็ยกตัวอย่างเช่นนางงามที่มีโครงการต่างๆ ก่อนที่จะมาประกวด Miss World ไม่ว่าจะเป็นนางงามที่ทำกิจกรรมเพื่อสังคมทำกิจกรรมเพื่อเด็กด้อยโอกาส หรือกิจกรรมอื่นๆ ที่ตอบแทนสังคมนะครับ แล้วทางองค์กรประกวด Miss World ก็จะคัดนางงามมาเพียงหนึ่งคนที่จะเข้ารอบ Fast Track กับรางวัล Beauty with a Purpose โดยอัตโนมัติ การประกาศผล Miss World นะครับผมเมื่อเข้าสู่รอบลึกๆแล้วนะครับเขาก็จะประกาศ semi-final แล้วก็รอบ final ทำนองนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมีtop 10 อันนี้เข้าไปเรียบร้อย แต่ว่าการตัด top 10 top 5 นะครับ จะไม่มีการประกวดเหมือน Miss Universe ก็คือไม่มีการประกวดรอบชุดว่ายน้ำหรือรอบชุดราตรีเลยนะครับ หมายความว่าคนที่จะเข้ารอบ 5 คนสุดท้าย หรือ 10 คนสุดท้ายเนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ความชอบของคณะกรรมการในวันนั้นล้วนๆนะครับทุกคน ซึ่งอย่างที่คนทราบกันดีนะครับว่าบางครั้งแล้วเราก็จะสังเกตเห็นว่าการประกวด Miss World เนี่ยก็คือตัด top 10 แล้วอยู่ดีๆพักเบรกขึ้นมาปุ๊บกลับมาได้ top 5 ทันที เราก็จะงงๆว่าเอาคะแนนมาจากตรงไหนนะครับ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่ไม่ได้มีการประกวดเหมือนเวที Miss Universe เพราะฉะนั้นแล้ว top 10 ที่เขาได้คณะกรรมการจะไปนั่งจ้อง แล้วก็นั่งพิจารณาดูว่าอยากได้ใครยืน top 5 นั่นเองครับ สำหรับการประกาศผลรางวัลผู้ได้รับมงกุฎนะครับเขาจะเริ่มประกาศที่ รองอันดับ 2 รองอันดับ 1 แล้วก็ประกาศคนมงนะครับซึ่งคนประกาศคือจะเป็นคุณจูเลียมอลลี่นะฮะโดยจะประกาศเรียงกันรอง 2 รอง 1 แล้วก็คนมง หมายความว่าตอนลุ้นมงกุฎเนี่ยจะยืนด้วยกัน 3 คนนะครับ 1 คนใน 3 นี้จะเป็นคนที่มงกุฎลงหัว แต่ว่าอีก 2 คนจะตกรอบยืนแค่ top 5 ทันทีโดยอัตโนมัตินะครับดังนั้นในทุกๆ ปีจะเป็นรูปแบบการประกาศผลลักษณะนี้สำหรับผู้เข้าประกวด Miss World ที่เข้ามาประกวดแล้วก็ได้มงกุฎไปนะครับจะต้องเดินทางไปทั่วโลกกับคุณจูเลียมอลลี่นะครับไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับการกุศล ซึ่งเป็น โครงการของ Miss World นะครับที่เขาสานต่อโครงการมาอย่างยาวนาน โครงการนี้ Miss World เนี่ยเขาจะช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเด็กด้อยโอกาส ประเทศที่ยากจนหรือโครงการต่างๆ ที่ไปช่วยเหลือสลัมต่างๆ ในต่างประเทศอย่างนี้ครับผมเขาก็จะเดินทางไปทั่วโลก ดังนั้นนางงามที่ได้รางวัลหรือได้มงกุฎ Miss World เนี่ยก็จะได้เดินทางไปทั่วโลกเช่นเดียวกัน แต่มาติดอยู่ที่ประมาณปี 2 ปีที่ผ่านมาก็คือว่าเราเจอมรสุมโควิด -19 นะครับทำให้นางงามของการประกวดที่ได้มงกุฎไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เดินทางไปทั่วโลก เพราะว่าเกิดติดปัญหาการเดินทางและโรคระบาดนั่นเองครับ แต่ว่าเร็วๆนี้ก็ Miss World ก็อาจจะกลับมาประกวดอีกหนึ่งครั้ง อาจจะเป็นปี 2021 หรืออาจจะลากยาวไปปี 2022 ก็ยังไงรอติดตามข่าวสารจากช่อง The Smile Duck ได้ เป็ดจะพยายามตามข่าวสารมาฝากทุกคนให้ดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ วันนี้พาทุกคนไปชมเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาและลักษณะการจัดการของเวที Miss World แล้วชอบหรือไม่ชอบสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคุยกับเป็ดได้ และที่สำคัญนะครับฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
The Smile Duck.